กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงและเคารพนับถือทุกท่าน ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศ แล้วก็ประเทศลาวของเฮาเนาะ <coughs> เมื่อนี้ป้ามาพบป้าพ่อกันคือเก่านะกับป้าเมาตอนสีสวยๆมาตั้งหม่องตั้งบอนเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่แต่บ้านเนาะ เบิ่งแต่วิถีชีวิตบ้านๆเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เมื่อนี้ป้าเมาก็ ใช้เวลาจักหน่อยพี่น้องพามาเบิ่งมาชมเนาะสวน สวนข้าวโพด สวนกับโบแมนสวนไผ่พี่น้อง เป็นของของผู้ใดนี่
ข่อยแน่
สื่อหยังของเป็นเป็นเป็นสวนของอ่าญาติพี่น้องของป้าเมาเองเนาะ สวนหลาน สวนเบาเพ่ง สวนหลานเคยพี่น้องดุมันขยันเพียรแท้ บ่มีแนวเห็ดเนาะเพ่งเนาะ
แม่น
เบิ่งมาพบมาพ้อกับเจ้าของสวนบัดนี้
สบายดีพี่น้อง้
นี่เด เจ้าของสวน <laughs> คุณหน้าคุณตาอยู่บ่พี่น้อง
เฮ็ดไปนั่นแหล้วแม่เฒ่าเอ้ย
แม่นแม่น
เฮ็ดพอได้ ค่า แพมเพิร์สลูก
<laughs> บางแน่พี่น้องเฮ็ดสวนซื้อแพมเพิร์ส <laughs> มันบ่มีแต่แพมเพิร์สเด้อเนาะพี่น้องน่าสิมีนมอีก
แม่นมันก็หลายอย่าง <laughs> ในเรือนในชาตินั่นแหละในครอบในครัวเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาหยัง
<laughs> เออ โดยโดยแม่นหั่นแหละเนาะ
อืมโดย แต่เก่าก็ไปทำละทำงานปีนี้บ่ได้ไปเด้
เนาะโควิดก็ไปไทยบ่ได้ปกติเพิ่นสิไปสมดอกหมักผีกอีสังแบบนี้
แม่น แม่น
กับนางปุ๋ย
ปีนี้บ่ได้ไปไส
ปีนี้บ่ได้ไปก็เลยเหตุการณ์เกษตรเบิ่งพี่น้องปลูกเบิ่งเพิ่นว่า ทดลองเบิ่งเนาะ
แม่นเด้
น่าสิเห็นหมากเห็นผลอยู่ได้พี่น้อง
ตัวต้มสุกก็มี
นี่ พามาเบิ่งมาชมเลยเบิ่งแน่ต้มกองไว้สิไปตลาดแรงว่าซั่น ไปขายจังได้เพ่งบัดนี้
ขายสองร้อยห้า
โอ้คูห้าพันพี่น้อง
แม่นคือว่ามัน
ห้าพันกี่เป็นเงินไทยกับบ่แม่นถึงแต่สิบแปดบาทหนึ่งบ่
แม่น
ทันไหลเต็มเนาะ
แม่น
สิบแปดบาทสิบเจ็ดบาทประมาณนี่แหละ ไปเบิ่งหมอข้าวโพดเลยเพิ่นต้มอยู่ทงหน้าพี่พี่น้อง บรรยากาศงามเด้อพี่น้องเอ้ยป้าเมาก็เลยพาออกมาอยากมาแต่เฮิงๆล่ะ แต่บ่มีโอกาสยิบผ้ายิบแพร่มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสออกมา เอาจักหน่อยว่ะ มีมีสามเจ้าสวนก็สิมีสวนสลังแน่ผลสวนสลังสิเป็นสวนมะพริกเนาะ แล้วก็มีสวนนั่น พี่น้องใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องเลย มีสามเจ้า แต่ป้าเมาอยู่สวนสวนเบาเพ่งตอนนี้ อืม
สวนเฮานี่ปิดขายแล้ว
ฮะ
ว่าสวนเฮานี่ขายแล้ว
ปิดขายแมน แมนได้ขายแล้ว
เด้เพิ่นกำลังออกมา
สวนบ่อเพลงนี่ได้ขายแล้ว
ปลูกก้อนหมู่สวน
กะสิ นั่งปุ้ยเพิ่นกะสิไป ไปซอยเวียกเนาะไปเฮ็ดไปไปซอยเวียกกันทำบุญพี่น้องสังคมเนาะ ไปน้ำซ่องสาวลาวบ่บ่เพลง เพิ่นสิไปน้ำซ่องสาวลาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะ สักชวนอ้วนเอิ้นกันไปเนาะ ให้ผัวเผาสวน <laughs> เบิ่งป้าเมาสิรีวิวให้เบิ่งเลยเนาะว่าใหญ่ปานใดสวน ให้เบิ่งความดุมันของเพิ่นก่อน กะสิเฮ็ดเศรษฐกิจครอบครัวพอได้ใช้ในครอบครัวเนาะ ซื้อนมซื้อแพมเพิร์สให้ลูกแล้วก็หมักพริกแป้งนัวในครอบในครัวหั่นละ เพราะว่าปีนี้โควิดไปทำงานก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยปกติกะ สิไปทำงานประเทศไทยง่ายเนาะสะดวกซุ้มดอกหมักพริกแล้วก็ ใส่มันอีหยังแบบนี้พี่น้องถ้าใกล้ๆกันเนาะ คันผู้ไปเฮิงๆกะสิกรุงเทพพู้นแหละ ป้าเมาสิให้เบิ่งธรรมชาติของบ้านนอกของนาเฮาเด้อมื้อนี้เด้อ อันนี้เพิ่นเฮ็ดสวนได้เพราะว่าหน้าเพิ่นแคมห้วยพี่น้องเอ้ย พอดีบ้านน้ำมงเฮาก็มีพายน้ำล้นอยู่สิสามารถเก็บน้ำได้ถึงหน้าแล้งเนาะตลอดแล้งเลย ถ้าผู้ใดมีที่ดินติดห้วยติดห้องก็ถือว่าเฮ็ดเศรษฐกิจได้ปลูกฝังได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องเลือกอ่าพืชที่เฮาปลูกแน่ ว่า พืชตัวใดที่สามารถขายได้เนาะ ถ้าเป็นผักหอมผักหยังก็บ่ค่อยได้เพราะว่า บ้านนอกของนาเฮาเพิ่นสิปลูกแบบ ปลูกแบบกลุ่มกลุ่มครอบครัวเฮือนซานป้าเมาสิมาให้เบิ่งห้วยนะพี่น้อง ให้เบิ่งธรรมชาตินี่เด้ห้วยอันนี้มันสิ อยู่ช่วงเทิงพี่น้องห้วย ได้หยะทั้งเทิงพี่ น้ำก็สิบ่หลายปานใดเนาะเพราะมันไกลกับ ไกลหม่องแหล่งเก็บน้ำที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดชลประทานน่ะมันไกลเนาะพี่น้องเด้นี่ ไกลแต่ว่ามันก็เป็นวังอยู่ วังเลิกพี่น้องถ้าเป็นวังนะมันสิน้ำเลิกเด้นี่ นี่ก็สามารถปลูกฝังได้เนาะ ก็สิเก็บยาวไปเขาเอิ้นห้วยโมงอันนี้ ยาวไปเลยจนพุละ หอดชลประทานพุ่นละพี่น้อง สวนเพิ่นความยาวของสวนก็สิสัมปะเมารีวิวให้เบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ให้เบิ่งบริเวณรอบๆนี่นะว่าเพิ่นใช้น้ำมาแต่ไสแต่ไสไปนี่ ถ้าคือซุ่มปลาเมานี่ก็บ่สามารถสิเฮ็ดได้เพราะว่า หน้าของของปลาเมา บ่บ่มีชลประทานเนาะบ่มีพายน้ำล้น หน้าปลาเมาที่อยู่ห้วยปลาแดกแล้วบ่มีพายน้ำล้น อันนี้เป็นห้วยโมงพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดพายน้ำล้น ไว้เนาะ ใส่ได้ สามหมู่บ้านพุ่นแหละ สิมีหมู่บ้านน้ำโมงแน่แล้วก็สีสว่างแน่แล้วก็ ยาวฮอดน้ำบ่อพี่ได้พี่น้องเลย น้ำบ่อน้ำจานพอเพิ่นสิเฮ็ดเป็นระยะระยะไว้ ป้าเมาก็บ่ได้คอยออกมาย่างพี่น้องเอ้ยสิสิหอบสิเมื่อยๆแน่ รู้สึกหิวน้ำแล้วล่ะ เพราะว่ามันแดดแก่แล้วประมาณเก้าโมงกว่าแล้วตอนนี้ กะป้าเมาทำคลิปไปให้สาวแพงกะกว่าสิลงได้กะสัญญาณมันยากยากเนาะพี่น้องกะสิโดนเติบ ไอ้ยา แม่ยังอันน่ะผู้เลอมาอันน่ะ ป้าโทพากันฮุบกันหอบออกมา
เอามาแล้วผมไม่คุณอยู่
เออ
คนนอก
ป้านี่เด้พี่น้องที่ป้าเมาว่า เพิ่นหาเงินแล้วซื้อแพมเพิร์สซื้อนมให้ลูกเพิ่น
อ่า
นี่เด้ลูกเพิ่น
น้อง
สบายดีเด้อลูก ว่างว่างข้าวโพดสบายดีเด้อลูกล่ะ
สบายดีดูดังเดือน
สบายดีไหมว่างก่อนลูก
ดังเดือนสบายดีดูลูก
สบายดีดูป้าทำคลิปได้นี่สบายดีป้าลุงดูลูก
สบายดีสลูก
เอาดูงาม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 ลูก ว่างก่อนลูกล่ะ
เออป้องลงเลยสบายดีลูก
ว่างว่างสบายดีให้เพิ่นแพงได้ลูกดิ ไว้ไว้ไว้ลูกไว้
ไว้ สบายดีด้วยลูกล่ะ
เขินพี่น้องเขิน
เขิน หมกล้าอยู่กับแม่นะเมาเก่ง
สบายดีลูกหล่ะ เอาดูเอาดู โอ้ยบ่ถอกกาฟิวซ้ำได้นี่ได้
เออ
โอ้ยเพิ่นเพิ่นเขินกล้องพี่น้องงง
พูดพูดพัด พูดพูดพัดเบ้
ลูกเจ้าของสวน
หาเงินซื้อแฟนเพิร์ด
หาเงินซื้อแพมเพิร์สซื้อนมซื้อใช้ในครอบครัวอะไรพี่น้องเอ้ย เพิ่นเขินจะลืออยู่ปกติก็เคยไหวอยู่พี่น้อง เคยกราบเคยสบายดีอยู่หักเพิ่นเขินเป็นยังจังเขินป้าเมาบ่ได้ แบบว่าบ่ได้เล่นน้ำกันเนาะเฮ้ย
เออ เคยไปหา
<laughs> พี่น้องเอ้ยอย่าเว้าตั้งแต่ว่าเขินกล้องเด้อเขินป้าเมานำ เพราะว่าเฮือนอยู่ห่างกันป้าเมาบ่ได้เล่นน้ำลาน <laughs> เล่นแต่ร้านผู้ใกล้เขาแหละเขาแหละคุ้นกับเฮาเขาบ่อายตี้เนาะ อันนี้เฮาดนๆอย่ามาเว้าน้ำเขาเขาอายฮอดเฮาสวัสดิ์แต่กล้องเถอะ <laughs> ป้าเมาสิมาเยี่ยมเรื่อยๆให้ร้านเศร้าอายพี่น้องเอ้ย เนาะมีเวลาก็สิมาเยี่ยมเรื่อยๆอันนี้ให้เบิ่งรอบๆข้างๆ
ป้าเมาก็มากินเด้อนี่ ของหลานนี่
<laughs> ใช้เอามาให้ป้ากินเอามาให้แม่เฒ่ากินดูลูก มาให้แม่เฒ่ากินดู
เอาตัวงามๆตีให้แม่เฒ่าเมากินลูก
ป้า
หาเลือกตัวงามผู้ไปให้แม่เฒ่าเมากินนะไว้
มาหามาเอิ้นหาสาวปุ๋ย
ผู้ หาเลือกตัวงาม
ใช้ใช้มาให้แม่เฒ่ากินดูลูก เบิ่งแม่เฒ่าก็บ่ได้พกเงินมาซ้ำไผสิฮู้ว่าต้มข้าวโพด
หาเลือกตัวงามเด้อ
อู้ทู เนี่ยพี่น้อง
เลือกต้มงามให้แม่เฒ่าเมากิน
ที่แท้เพิ่นอันน่ะอยู่เพิ่นหัก ป้าเมาบ่ได้เล่นน้ำเขาเขาจะเขาก็เลยเขิน เขางงซ้ำพี่น้องเลย
เออ
ใส่ใส่ให้แม่เฒ่าใส่ ใส่โอ้ยใส่อัน ป้าขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ ป้าพักงามแต่แต่พี่น้องอุดมสมบูรณ์
ผักแน่
ใส่แม่ใหญ่ก็
ให้คนมาซื้อแน่
แม่ใหญ่ก็สบายดีเนี่ยกว่าอุ้ยอุ้มข้าหลาน
เออสบายดี อันนี้ แม่ใหญ่ของน้องด้า
พี่น้องเบิ่งหน้า
คือยายแหล่ได้นี่
เบิ่งหน้าตา
เออ
ใช่โว้โธ่ ใช่เฮ้ย บ่ได้ขี้หายบ่
กี่ให้ขนาด
<laughs>
มีแต่กินกับกิน
ป้าเมาก็สิเอาอันซื้อข้าวโพดเมื่อกินน้ำพี่น้องหักเมื่อจังเอาเงินเด้อเฮ้ยเด้อเมื่อแหวเอาเด้ออยู่เฮือนป้าเมา เพราะว่าเพิ่นย่างเมื่อกะไกลไกลหน้าเฮือนป้าเมาอยู่ป้าเมาบ่ได้ถือเงินมามื้อนี้
เออ
ป้าเมาตั้งใจสิมาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งให้ชม แถวแถวทุ่งนานี่แหละ เบิ่งแต่อยู่ในเฮือนไรเนาะเปลี่ยนบรรยากาศ เอฟ ซี บางคนเห็นทุ่งนาแล้วชื่นใจ
เออ
อย่าว่าแต่ เอฟ ซี เด้อป้าเมาก็ชื่นใจคือกัน เพราะว่าบ่ได้คอยออกทง ชื่นอกชื่นใจม่วนพี่น้องเอ้ยรู้สึกสงบในจิตในใจเนาะ
น่าอยากได้บอกให้หรอ
แต่ว่าป้าเมาออกมาสวยๆเลยบ่พองัวพอควายมันไปเบิดแหละ <laughs> คันเฮ้ยคันมายามเช้างามกว่านี้ได้เนาะเฮ้ยเนาะ
เอองามแล้วงัวควายเต็มอยู่ทุ่ง
โอ้ย พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์มาเด้อถ้าสนใจอยากเบิ่งบรรยากาศเช้าๆป้าเมาสิ มาทำคลิปให้เบิ่งอีกคอมเมนต์มาในเด้อถ้าอยากเบิ่งเนาะ ป้าเมาก็สิจัดให้อยู่
ใครอยากซื้อมากระโพดก็มาซื้อโลดทางสวนก็ได้
<laughs> ใครอยากได้ข้าวโพดติดต่อว่าได้เด้อ เอฟ ซี ทั้งพี่น้องบ้านใกล้ๆเฮาเนาะใครอยากได้อันข้าวโพดก็ติดต่อมาเด้ออยู่สวนเบาเพ่งบ้านนามง สวนน้องปุ้ยหน้านี่แหละพี่น้อง ป้าเมามาเห็นแบบนี้ป้าเมาก็ชื่นอกชื่นใจหลายพี่น้องเอ้ยพอเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีความขยันหมั่นเพียรเนาะ ยังหูจักสองทางแบบว่าเอาตัวเองรอดเนาะเลี้ยงเจ้าของ เวียกบ่มีก็หาซอกเวียกมาให้ตัวเองเฮ็ดเนาะป้าเมาก็ดีอกดีใจหลาย
ต้มสาปูนา
ภาคภูมิใจเนาะพี่น้อง ภาคภูมิใจกับชีวิตบ้านนอกเฮานี่ล่ะ เพิ่นสะออนเด้เพิ่นสะออนเด้เฮ็ดสวนแบบนี้
เออ
เอาสุดท้ายก็สิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามฝากติดตามช่องสาว
กำลัง
แพงเนี่ยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยเด้อขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ น้ำพ่อแม่ทุกคน พี่น้องเอาอาทุกคนเนาะ สำบายดี